ไม่ว่าคนในรุ่นไหน คนวัยไหน คนเพศไหน คนวุฒิการศึกษาแบบไหน มันมีความแตกต่าง มันมีความเป็นตัวตน เพราะมันเป็นคนอย่างนี้แหละ วิธีการในการบริหารจัดการ attitude towards เขาจะเป็นไปในแบบหนึ่ง พฤติกรรมของเราที่มีกับเขาจะเป็นแบบหนึ่ง เราจะมีข้อสรุปที่ลงไปกับเขาอีกแบบหนึ่ง เฮ้ย เราอย่าไปมองว่ามันเป็นความแตกต่างในมิติถูกต้อง เขาบอก diversity is a fact มันเป็นความจริงที่เราหลีกเลี่ยงไม่ได้
Mindset และ mentality ของ leader ยุคใหม่ครับ ตัดสินใจไปเลยว่าฉันจะเป็นคนที่ทำงานได้กับทุก generation และก็ทุกเพศ เมื่อไหร่ที่เราตัดสินใจ set mindset ได้แบบนี้ปุ๊บเนี่ยครับ เราจะทำการบ้านเพิ่ม เนี่ยครับก็ทำให้กำแพงระหว่าง gen มัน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 คลายตัวลง
สิ่งที่เราพูดกันถึงเรื่องของความหลากหลายต่างๆเนี่ยนะคะบางทีเราก็พี่ชูอยากจะใช้ว่า มันก็ไม่ได้ผิดหรือถูก แต่มันก็เริ่มต้นที่ mindset อีกเหมือนกันนะคะเรานะก็ไปโลตามสังคมหรือเทรนด์นะคะเราก็จะเริ่มรู้สึกว่ามันมีเรื่องของ diversity ในองค์กรมากมายนะคะแล้วหลายๆครั้งเนี่ยเราก็จะบอกว่ามันเป็นเพราะเด็กเจนนี้กับเด็กเจนเราทำงานไม่เหมือนกันทำไมน้องเจนนี้มันไม่อดทนอีน้องเจน นี้ก็จะบอกว่าก็อีพี่เจนเก่าทำไมถึงอึดนัก เออชีวิตหนูต้องมีไลฟ์สไตล์พี่รู้จักไหมไลฟ์สไตล์หนูว่ามานั่งทำงานหามรุ่งหามค่ำหรอกเช้าหนูต้องนั่งร้านกาแฟเย็นหนูต้องไปฟิตเนส จะให้มานั่งเฝ้าออฟฟิศเช้าจดเย็นนะไม่ใช่หนูนะอ่าถูกไหมคะ แต่ว่า ตลอดกระบวนการของการที่พี่ชูพูดเรื่องนี้กับทุกองค์กร พี่ชูอยากปรับ mindset นะคะอยากอยากเชิญเนาะอยากชี้ชวนอยาก encourage พวกเราว่า เราอย่าไปแปะหน้าผากอะค่ะ เราอย่าไปแปะไว้ว่ามันเป็นความแตกต่างในมุมของ age ในมุมของ gender ในมุมของอะไรก็แล้วแต่แต่ให้มันมองในมิติของมันเป็น diversity ของความแตกต่าง มันเป็นมิติของความแตกต่างของ individual ไม่ว่าคนในรุ่นไหนคนวัยไหนคนเพศไหนคนวุฒิการศึกษาแบบไหนมันมีความแตกต่างมันมีความเป็นตัวตน นะคะมันมีความเป็นตัวตนเพราะฉะนั้นพอเรามองเขาที่ความที่เป็นตัวเขาเองแล้วเขามีความแตกต่างจากเราเนี่ย mindset ของเราหรือกระบวนการของเราในการที่จะบริหารเขาอะมันจะเปลี่ยนไปเนาะเพราะว่าถ้าเราตั้งต้นด้วยจากความที่เรารู้สึกว่า เพราะมันเป็นคนอย่างนี้แหละอ่า วิธีการในการบริหารจัดการ attitude towards เขาจะเปลี่ยนจะเป็นในแบบหนึ่งพฤติกรรมของเราที่มีกับเขาจะเป็นแบบหนึ่งเราจะมีข้อสรุปที่ลงไปกับเขาอีกแบบหนึ่ง เพราะฉะนั้นพี่ก็จะเริ่มเชิญชวนผู้บริหารรวมทั้งหลายๆคนที่อยู่ในทุกองค์กรที่พี่ได้มีโอกาสไปเล่าให้ฟังว่า เฮ้ยเราจะไปมองว่ามันเป็นความแตกต่างในมิติถูกต้องเขาบอก diversity is a fact มันเป็นความจริงที่เราหลีกเลี่ยงไม่ได้ ไม่ว่าจะเป็นความจริงที่เกิดขึ้นมาจากการเพศวัยที่เราเกิดมาความความแตกต่างในแง่ของเอ่อเขาเรียกอะไรคะองค์กรแผนกต่างกันเอ่ออยู่ภูมิภาคอยู่นครหลวงอยู่อะไรก็แล้วแต่ของเรานะสำนักงานใหญ่ส่วนสนับสนุนส่วนข้างหน้า อาร์ เอ็ม Retail Wholesale เอส เอ็ม อี นะคะสไตล์ของเราหรืออะไรก็แล้วแต่มันเป็นความแตกต่าง แต่เรามองให้มันเป็นความแตกต่างในระดับปัจเจกบุคคล มันก็จะทำให้เราเนี่ยมีสิ่งที่เราเรียกว่า empathy มากยิ่งขึ้น เราจะบริหารเขาด้วยความเข้าใจมากยิ่งขึ้น เราจะบริหารเขาแล้วทำให้เขาเข้าถึงเรามากยิ่งขึ้น แล้วเราก็จะบริหารเขาโดยทำให้เขารู้สึกได้ว่าเราอยากจะสนับสนุนให้เขาเกิดความประสบความสำเร็จมากยิ่งขึ้น เพราะฉะนั้นอันนี้เป็นมิติมิติหนึ่งซึ่งก็ต้องบอกว่าสมัยก่อนเวลาพี่ชูบรรยายพี่ก็จะพูดเรื่องนี้แหละ diversity ความแตกต่างนู่นนี่นั่นแล้วก็พูดไป แต่พอเราเริ่มมาคิด เอ๊ะ จริงๆ แล้วเรากำลังล้อไปกับเทรนด์ เรากำลังโดนเทรนด์ลากเราไปหรือเปล่า แล้วทำให้เราเกิดสร้างความแตกแยกแบบที่เราไม่รู้ตัว เรากำลังจะ segment คนออกไปไปเพราะว่าความเชื่อหรือทฤษฎีต่างๆ ที่มันเข้ามา แต่เราเราถอยลงมาอีกนิดนึงแล้วเรามองกลับเข้าไปด้วยความเข้าใจที่มากขึ้นว่ามันคือความแตกต่างของบุคคลแต่ละบุคคล คนวัยเดียวกันมันยังแตกต่างกันกันเลยถูกไหมเออแต่บังเอิญตอนนี้มันอาจจะมีคน gen เดียวกันที่มันมาอยู่รวมกัน แล้วก็มองน้องที่มี gen แตกต่างจากเราว่าเป็นตัวประหลาด ในขณะเดียวกันน้องที่มันมีกลุ่มน้อยมันก็อาจจะมองเราเหมือนกันว่าเราเป็น gen ประหลาดเหมือนกัน เพราะจริงๆไม่ใช่ พี่ว่ามันเป็น individual difference เพราะฉะนั้นก็อยากฝากความคิดตรงนี้ไว้สำหรับการที่คุณจะกลายมาเป็น inspirational leader
diversity is fact นะคะ ยอมรับมันให้ได้แล้วก็อยู่กับมัน อาจารย์บีค่ะ
ครับ ก็อยากฝากไว้ mindset และ mentality ของ leader ยุคใหม่ครับ ที่เราจะต้องทำงานกับความ diversity ตรงนี้ครับ อันที่หนึ่งคือตัดสินใจไปเลยว่าฉันจะเป็นคนที่ทำงานได้กับทุก generation และก็ทุกเพศ
อืม
นะครับนะทำไมเรื่องนี้ถึงสำคัญครับ เพื่อเมื่อไหร่ที่เรา set intention หรือ set mindset แบบนี้เอาไว้เนี่ยเราจะหาวิธีการหรือกระบวนการนะครับนะอย่างเช่นผมมาเป็นวิทยากรเนี่ยผมตัดสินใจเลยว่าผมจะต้องสามารถบรรยายให้กับผู้ใหญ่ก็ได้ ผู้ใหญ่กว่าผมก็ได้ เด็กกว่าผมก็ได้ คนกรุงเทพก็ได้คนต่างจังหวัดก็ได้ คนที่อยากจะมาเรียนก็ได้ หรือคนที่ไม่อยากเรียนก็ได้ เมื่อเราตัดสินใจอย่างนี้ครับ สิ่งที่เราจะเปลี่ยนตัวเองคืออะไรครับ เราจะมีลูกล่อลูกชน เราจะมีลูกเล่น พี่ๆผู้ใหญ่อยากฟังแบบไหน คนรุ่นใหม่อยากฟังแบบไหน เมื่อไหร่ที่เราตัดสินใจ set mindset ไว้แบบนี้ปุ๊บนะครับ เราจะทำการบ้านเพิ่มอ่ะคนวัยรุ่น ตอนนี้เขาฟังเพลงแนวไหนใช่ไหมเขาชอบวงดนตรีอะไร เขาดู YouTube Channel อะไร เขาดู TikTok ช่องไหนนะครับ อย่างเช่นว่าเวลาผมไปบรรยายคลาสแบบคนรุ่นใหม่หน่อย รู้จักรายการจีบหนูหน่อยหนูอ่อยไม่เป็นไหมครับ รู้จักไหมอ่า ถ้ารู้จักเออโอเค ถ้าใครไม่รู้จัก คือถ้าถ้าถ้าเราสิ่งที่ผมอยากจะฝากคือคำว่า build rapport ครับ นึกถึงเวลาเราคุยกับเด็กๆนะครับสมมติเราเจอเด็กเด็กเล็กๆขวบสองขวบเป็นไงครับ เราจะทำเสียงสามใช่ไหมครับ ว่าไงลูกชื่ออะไร อยู่ชั้นไหนครับชั้นบนไม่ใช่ปไหนนะครับนะใช่ไหมเราก็จะมี conversation ของเขาเราจะเปลี่ยนเสียง นี่คือการ build rapport แต่เราคิดว่าไอ้นี่มันเด็กเล็กๆเงี้ยเราเราเราปรับตัวเองเพื่อจะมันไม่ใช่การแบบว่า downgrade ตัวเองเพื่อไปเล่นกับเด็ก แต่พอเราเห็นเด็กโตหน่อยอะครับเรารู้สึกว่าฉันเป็นผู้ใหญ่นะทำไมฉันฉันต้องเข้าหาเธอ แต่ผมจะบอกครับว่า คือถ้าเราใจ ผมเคยเป็นคนใจแคบ คือใจแคบคือใครที่ไม่เหมือนผมสมัยก่อนผมตัดทุก คนที่มีนิสัยขี้ต่างๆ ผมตัดทิ้งขี้โม้ ขี้โกง ขี้เกียจผมตัดทิ้งหมดเลย ใจเราแคบ แต่ผมตัดสินใจใหม่ว่า ผมจะต้องร่วมงานกับคนได้ทุกประเภท ขี้โกหกก็ร่วมงานได้ แต่ร่วมกันเฉพาะทำงาน โอเคไหมแต่ผมร่วมงานได้หมด เมื่อไหร่ที่เราใจกว้างเราจะบรรจุคนได้เยอะ แต่เมื่อไหร่เราใจแคบเราก็จะเราก็จะ รักได้เฉพาะคนที่มันเหมือนเราอะเราเป็นคนวิชาการไม่ชอบพูดอะไรเลอะเทอะพอไอ้นี่พูดเล่นพูดกระล่อนเงี้ยตัดทิ้งไร้สาระเสียเวลาคุย เราตัดคนทิ้งหมดเลยครับ เราก็จะเป็นมนุษย์แห้งแล้งซึ่งไม่ผิดนะครับ บางคนก็เป็น introvert ดีเพื่อนน้อยก็ ก็ก็อยู่ใน safe zone ของเรา แต่ผมจะบอกว่าเมื่อเรา เปิดใจให้กว้าง เราพยายามที่จะ build rapport กับคนทุกๆ gen เราจะเราจะมีเรื่อง small talk กับคนทุก gen นะครับเราจะคุยละครก็ได้ เราจะคุยฟุตบอลก็ได้ เราจะคุยหนังหนังกำลังภายในจีนโบราณก็ได้ เราจะคุยสามก๊กก็ได้ เราจะคุย Baby Monster ก็ได้ เราจะคุยซีรีส์ Netflix ใหม่ๆก็ได้นะครับเราจะปัด Tinder กับน้องๆก็ได้อะไรประมาณนี้นะครับนะ อย่างผมแบบ Tinder เนี่ยช่วยได้มากๆเลยเรา build rapport กับน้องๆเนี่ยผมลงสมัคร Tinder พอดีผมไปฟัง จี เอ็ม ของ Tinder Thailand บริษัท Tinder มีมีพนักงานคนเดียวนะครับมี จี เอ็ม คนเดียว Tinder มียอดขายมากกว่า Netflix Thailand ห้า เท่านะครับนะอันนี้เป็นข้อมูล วันหนึ่งผมก็เออไปฟังก็ลองลองโหลด Tinder ใช่ไหมครับ หลังจากผมโหลด Tinder เนี่ยผมมี conversation ที่คุยกับน้องๆ อีกเต็มไปหมดเลย อาจารย์รู้ไหมเนี่ยมันมี scammer ด้วยนะเออแต่คุยกับ scammer ก็ดีนะ morning ทุกเช้าเลยเอออะไรเงี้ยเรามีเรื่องที่ small talk คุยกับเขา ถ้าเรามองเขาว่าอุ้ยแอปหาคู่แอปเสียตัวแอปนัดเอาไว้เย่ๆกัน เราก็ตัดเข้าจากโลกของเราแล้วจริงไหมครับ เราก็จะเจอเขาคุยแต่งาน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  เราก็จะเป็นคนแห้งแล้งที่เจอเขาไม่อยากคุย วันหนึ่งผมโหลดแอปนั้นผมก็ไปปัดเจอ ปัดไปปัดมาไปเจอพนักงานเราเป็นไงโอ้โห จบ
โลกมันกลม
นักศึกษาปริญญาเอก แต่งตัวก็แบบ วิชาการมากเลย ผมพอวันหนึ่งไปที่ออฟฟิศบอกมานี่เดี๋ยวฉันถ่ายรูปให้ ใครถ่ายให้บอกว่าให้เพื่อนผู้หญิงถ่ายบอกเธอเธอเราโหลดแอป Tinder หาคู่ใช่ไหมครับ ผู้หญิงโพสต์บน Tinder อยากให้ใครดูครับ ผู้ชายดูคุณต้องให้ใครถ่ายครับ
ผู้ชาย
ผู้ชายถ่ายฉันเป็นผู้ชายฉันถ่ายให้เธออ่ะเธอไปยืนแล้วฉันถ่ายให้เอามุมนี้เอามุมนี้
ผู้ชาย
เอาแบบเฟกแบบว่าแบบ relax หน่อยอะไรเงี้ย
อ่า
ถ่ายให้แล้วบอกมาทุกวันเลยนะฉันถ่ายเขาต้องเปลี่ยนชุดทุกวันไงอย่าเออถ่ายให้ทุกวันเลย เราได้เรื่อง small talk ในการคุยกับเขา นะครับนี่คือคำว่า เออเรายืดหยุ่นตัวเองเพื่อเพื่อเราจะบรรจุคนได้เยอะไร้สาระไหมก็แล้วแต่คุณคิด
อ่า
แต่ว่าหลังจากนั้นนะผมคุยกับพนักงานคนนี้มากขึ้น จากแต่เดิมคือคุยเฉพาะเรื่องงานเขาเป็น
อืม
เอช อาร์ คนหนึ่งในองค์กร แต่ว่าเออถ่ายรูปให้ แล้วผมก็บอกว่าถ้าเธอได้สามีที่ดีอย่าลืมอาจารย์นะ นึกภาพออกไหมครับนะเออใช่ไหม
อย่าอย่าลืมนี่คืออย่าลืมมาให้เครดิต
เอออย่าลืมมาให้เครดิตนะ
<laughs> อย่าลืมปัดให้อาจารย์หน่อย
เอออย่าลืมปัดให้อาจารย์อะไรประมาณนี้คือผมว่าอันนี้ครับคือ diversity อะครับคือผมว่าเออเราก็เราก็จะ blend เข้ากับคนได้หลากหลาย gen นะครับสุดท้ายก็จะบอกว่าคือ หนึ่งทำใจให้กว้าง ตัดสินใจที่จะ build rapport กับคนหลากหลายนะครับ
อ่า
บนบนสนทนาบนโต๊ะอาหารที่ผมชอบใช้บ่อยๆแล้วพี่ๆลองไปใช้ได้ครับ กินข้าวกับน้องๆผมเป็นคนที่คุยเรื่องงานได้ ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ขึ้นเครื่องบินไปกับผมเนี่ยกรุงเทพไปต่างจังหวัดกรุงเทพต่างประเทศ ผมสามารถขึ้นได้แต่เครื่องเครื่อง take off จน landing ผมคุยงานได้ตลอดอ่ะคุณว่าพนักงานอยากนั่งกับผมไหมครับ ไม่อยากใช่ไหมในหัวผมคิดเรื่องงานตลอด ผมก็ต้องเขียน conversation เวลานั่งบนโต๊ะอาหารนะผมว่าเฮ้ยวันนี้ช่วงนี้ดูซีรีส์อะไรกัน มีซีรีส์อะไรน่าดูโอ้โหเต็มไปหมดเลย เรื่องที่ไม่ใช่เรื่องงานน้องๆ เราจะอัจฉริยะมากนึกออกไหมครับอู้ซีรีส์นี้ดีเราก็พอเราไปเฮ้ยเป็นยังไงอะพล็อตมันเป็นยังไงน่าดูไหม
อืม
อันนี้ดูในไหนเนี่ยใน Netflix อาจารย์ไม่เห็นดีหนูดูใน Prime เฮ้ยเธอสมัคร Prime Video เหรออาจารย์ยังสมัครแค่เน็ต Netflix กับ VIU เลยนะวิวอะสีเหลืองๆอะอ๋อหนูดูหนูดูช่องเถื่อนค่ะอาจารย์ บอกแนะนำฉันบ้าง <laughs> อะไรประมาณนี้นึกออกไหมก็ก็เป็น create small talk แล้ว conversation นี่ครับก็ทำให้กำแพงระหว่าง gen มัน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 คลายตัวลง เนาะผมว่าอันนี้ให้ทั้ง mindset mentality แล้วก็ tips and เทคนิคเล็กๆ
อ่าเป็น skill set อย่างหนึ่งนะคะ
ตอบประมาณนี้ครับ ครับ